เอาคือตักใส่จานจั่งซั้น
เอา แม่อสม มนเจนมามาไหม ให้ค่อยพูดพื้นเจ้าหน่อยเว้าไทย ไม่เสถียรเลยพนวา
อุ๊ย เว้าไทยไม่เสถียร
อะไรไม่เสถียรคืออะไรอ่ะ
พูดไทยไม่ท่อง
โอ้ อุ้ยอะไรบุเขาก็เป็นคนร้อยเอ็ดเนาะเขาก็อยากเว้าไทย โอ้ตายแล้ว
โอ๊ยดีใส่ตาแล้วบัด
โอ้ยมันมันมันมืนออกจากกัน จากซ้อนเนี่ยอะไรนะ
มันคลาดเหรอ คลาด
มันลาดมันมืดเออมันมืดขลาดว้าย
คลาด <chuckles> อิหยัง
เส้นฟองออกจากปาก
<chuckles>
คือสิบเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเนาะแมวสมอนะแมวสมอเจ้าตลกผมกับมัก
หือ
เนี่ยเวลาตักใส่ซอสแล้วก็มันก็มื่นออก
เจ้านี่อยู่ใน อยู่ใน อยู่ในเพจอิหยังถูกโหวตตลกติดอันดับเด้อ
ฉันบอก
แม่น
ก็ยืนหนึ่งแล้วเนาะ
<chuckles> ทำไมได้ยืนหนึ่ง
ไม่อยากยืนหนึ่งเลย อยากยืนสี่
<chuckles> เว้าไป
พระเอกโบ้ลำกรแล้วแต่ วาสนา
สุดแท้แต่วาสนา
เออ
<clears throat> เดี๋ยวร้องให้ฟังครับพี่น้อง
ของพรศักดิ์แม่จะให้โอนให้ห้าร้อยบาทแมวล่า เฮ้ย
เดี๋ยวไปหัดมาครับพี่ เดี๋ยวไปหัดมาเด้อแม่
เมื่อเมื่อคืนนี้ปุ๊ลูกเกือบหน้าหลานะ
ทำไม
ไม่ได้ติ๊บนำหมู่แค่เนี้ยอยู่
ได้เท่าไร
ได้พันสาม
ป๊าด เลี้ยงเลยซั้น
ฮะ
เลี้ยงเลยได้ พันสาม นั่น
นั่นก็ใครก็เบาๆ
<laughs> เอ้า ก็สิได้เลี้ยงตั่วเนาะ ผู้ใดได้ทิปแหม
พี่น้องอสมตลกยืนหนึ่งของสาวน้อยขอบคุณค่ะ บอดอกพี่น้องมีหลายคนอยู่ห้องเหตุงานเป็นทีมเราต้องดังเป็นทีมไง
เออ
เราไม่ใช่ทำงานคนเดียวแต่เป็นน้ำองค์กร
ใชๆ
องค์กร่เชิดสู้องค์กรเนี่ยน้ำกันความสามัคคีกันการเล่นตลก
ๆ เออ แม่น
ไม่ใช่ว่าเราเล่นคนเดียวมันมีหลายคนทีมงานของเรา
ตลกก็เป็นเรื่องเป็นราวอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ ขันมูบ่ขันมูบ่รับมุกขันมูบ่สู้มุกมันกับ
เออ
อ่าฮาไม่ได้
ใชๆ
ใช่ไหม่
ๆ ถ้าไม่ไปตามกัน
ใช่ ใช่ไหมป้าเพนใช่ไหมป้า ป้าเพชร โอ๊ยมันมื่นออกอีกแล้ว
<chuckles> ได้กินบ่น้อสุกี้ค่ำนี้น้อ
จะจะใส่ปากมันไหนก็มื่นออก อืม ยังตามให้ตัวดีไว้ก่อน
ใช่ ๆ แม่น
ทำตัวเป็นเด็กดี
แม่น เนี่ย แม่เพิ่นติดตามเราทุกคลิปเลยนะเนี่ย
ใช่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 
เพิ่นว่าลงรถมาเพิ่นจน เพิ่นเอิ้นใส่เนาะ ข้อยว่า เอ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาฮอดพี้คือมีผู้เอิ้นเราซั้นเดะ แม่มันเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเลย นี่มาอีกแล
อืม้
ว ถ้วยใหญ่กว่าเก่าอีกพี่น้องบัดนี้
เอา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 ลงมานี่
อุ๊ย เจ้าคือเทลงจั่งซั้น
นี่แหละ
กินแม่หมดพอดีนะ
เดี๋ยวอย่าง
มื้อเช้าแม่เพิ่นว่า อั่น เบิ่งฮอดผู้ไปยกสะดุ้งบ่แม่
น้ำจิ้มมัน
จ้าเบิ่งหมดเลย
อืม
อั่น ไปยก อั่น กานต์ชัยแหน่ กานต์ชัยแม่นำเลาทันบ่
ตอนใด
อั่น ทุกคลิปนี่ล่ะ เลาลงมื้อละ
อันนี้
<laughs> ร้อยคลิปพู้นเดะกานต์ชัยนี่
ซุกี้เกาเหลา
ลงหลายอีหลี
ลงหลายเบิ่งนำก็บ่ทันผู้ลางคนว่า
ถือเลขกะดุ
อืมอาจารย์ให้เราถือเลขกระดู
ได้ได้นำเพิ่นบ่ล่ะ
บ่
ว่าหั้น บ่แม่นอันนั้นเพิ่นบ่ ถูกนำสนั่นหวั่นไหว
จักซื้อตัวใดแหน่
อันนี้บ่เป็นคือว่านั่นล่ะครับ แม่ขอน้ำแข็งอีกแหน่ครับ
จ้า
โอ๊ย แม่เพิ่นได้สุกี้มาให้อีกชามหนึ่งพี่น้องบัดนี้ป๊าด
สุกี้อรันละเวอร์แห้งอีหลีพี่น้องน้ำจิ้มสุดยอดอรันละเวอร์
อิหยังเกาะสุกี้หยังเกาะ มันคือหยังอะ
ก็คือโพดโพไง
Around the world
เอาเอาฮะ
Around the world
อาลาลาว
Around the world โอ๊ย เว้าสำเนียงลาวให้พี่น้องเอ้ย ภาษาอังกฤษนี่งงทั้งประเทศเลย
จึงมากันว่าอรัญญประเทศ
<chuckles> ภาษาอังกฤษปุ๊กลุกนี่งงกันทั้งประเทศเลยนะครับ คนที่ฟังเนี่ย ขอบคุณครับ
ภาษาอังกฤษพูดได้สามประโยค
คำว่า
I love you
แล้วก็
I love Bo
อา แล้วก็
ปุ๊ก love Bo
<chuckles> โอ้ มันก็บ่ได้หนีกันดอก
ปาดปาดปาดพนะพี่เพี้ยนเนาะพี่เป็นเพชรว่า
บ่ป๊าดจั่งใดเบิ่งแหน่ สองถ้วยสามถ้วย เรื่องกินนี่ผู้ใดสิพาปุ๊กลุกไปกินนี่บ่ต้องย้าน
อืมบ่ต้องย้านลดทุน
บ่ต้องย้านเสียน้ำใจพี่น้อง เลากินเบิด ข้อย
ผู้ใดสิว่าในกระซามน่ะว่าถ้าข่อยอยู่ดีอยู่ดีกินแซ่บ
<laughs>
น้ำจิ้มแซ่บแห้งอีหลีพี่น้อง
เออ น้ำจิ้มเลาแซ่บแรง <coughs> สูตรของทางร้านบ่ อ้าว เจ้าคือบ่ขวดลงมันเบิด
เบยเพิ่นว่า
ขวดลง ขวดลง อย่าเอามือขวดเดะ
อุ้ยพี่โบก็ได้เนาะอะไรโบหนูก็มีช้อนอยู่นี่ไง
<chuckles> อ๋อ ใช้ช้อนอยู่
เออโอ้ยแต่แซ่บเนาะ
ช้อนกลางล้างมือ อ้าว ซิมบัดนี้
โอ้
กะเพรายังอยู่เดะ กินกะเพรา
โอ้ยสั่งกะเพราเครื่องในไก่
อือ สั่งอีกติ
ใช่ใส่เอ็นไก่ด้วย
เอาไว้ตรงไหนเนี่ย
อืมกินไม่เกาอมเอา
โอ๊ย
กินเลยปุ๊บลูก
ปาดโธ่ปาด
กินอิ่มแล้วก็นอนหลับหลับนะ
บ่ให้เมือนำแหล้วกินอิ่มเนาะ รถก็สิเองเท่านั้นแหล้วเมือนี่
พี่โบเปิดรถยังจะไปเอาชาเขียวปั่น
เออไปมันจะเปิดได้อยู่ ถ้าเดินไปก็เปิดปุ๊บเลย
โอ้ยก็ไม่รู้เนาะ
<chuckles> เออ ย่างดีดี ย่างขาหักขาห่านไปล่ะ โอ๊ย กินสุกี้สองถ้วยสามถ้วย ข้าวอีกสองซาน สองกะละมังพี่น้อง เมียปุ๊กลุก กินโพดกินโพ ไปซื้อชาเขียวเลาลืมเอาหลอดให้เลาพี่น้อง <chuckles> เออ เลี้ยงแล้วต้องบริการตัวเอง หลอดไม่มีก็ยกเลย
หลอดไม่มีแล้วก็เราก็ลงไปกินเหมือนขี้เกียจเลยอ่ะ
<laughs>
พี่รู้พี่โบรู้จักขี้เกียจไหม
รู้
เป็นตัวไงขี้เกียจ
คล้าย ๆ คล้าย ๆลิง
อุ้ย แม่กันซีนเราไหมเนี่ย
<chuckles>
มันจะไม่ถังรูรังเหรอดูสิน้ำแข็งอ่ะ
น้ำแข็งตำดังมากเลย
ถังรูรังแน่นอนเลยอ่ะ
อา จะ จะกินยังไงทีนี้ กินยังไง
มันกินผักแต่ที่นี่พะนะว่า
ระวังแมงวัน แมงวัน
โอ้ยไม่ได้ซื้อก็อยากกินน้ำเขาเนี่ยแมงวันก็ได้
ป๊าด ชาเขียวปั่นต้องกินที่ถูก ต้องกินแบบนี้
แมงวันเนี่ย มันมีความสะอาดในตัวเขานะ
เออทำไมว่างั้น
ไม่ใช่ว่าเขาสกปรกนะแมงแมลงวัน
เออทำไมว่างั้นล่ะ
แมลงวันเนี่ยเขาสะอาด
ทำไม
เอ้าเวลาเขาเขากินอะไรเนี่ยเขาเขาไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเขาไม่มักง่ายนะ เวลาสมมติเขาจะตอมเอ่อไข่ทอดอย่างเงี้ย
อืม
ซุกี้อย่างเงี้ย เวลาเขาจับจานปั๊บเขาจะเช็ดมือเลยนะ
โอ้
ดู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 ทุกทุกตัวเลย
เขาใส่เจลแอลกอฮอล์ไหมน่ะ
นะทำอย่างเงี้ย
<chuckles> เฮ็ดหาผิด
มันค่อยมันค่อยบาย
<chuckles> คือกว่าแมงวันอีก
<laughs>
มันต้องใส่เจลแอลกอฮอล์ด้วย ถ้าจะทำแบบแมงวันนั่น
ปุ๊กลุกใจปุ๊กลุกปุ๊กลุกดีใจบ่สิได้ไปรายการซุปเปอร์มัมโอ้ยผู้ใดบ่ดีใจเนาะสิได้ออกรายการโทรทัศน์
อ้าวทำไมไม่ซดสุกี้ ออกทีวีพู้นเนาะ
อืม
สิได้ไปนำเพิ่นบ่บุเราก็ดาย
เนาะ
เห็นแต่บอสว่าพระเอกนางเอกไป อันนี้ แล้วแต่เพิ่นสิพาไป คันได้ไปก็สิ โอ๊ย ได้ออกโทรทัศน์เนาะ
อืมแม่ข่อยสิให้เด้
ให้หยัง
คันเห็นลูกออกโทรทัศน์ตอนนั้น
อืม
อันผู้ลูกไปเชียงตำบักหุ่งเพิ่นเอาออกสะเก็ดข่าวเห็นลูกนั่งเซ็ดน้ำตาลวยรวยดีใจนำลูกว่าลูกได้ออกโทรทัศน์คันลูกได้ออกพัดลมเดี๋ยวบ่คักปานใดติ
เออ <chuckles> สิว่าไป อ้าว โทรทัศน์ยังให้เนาะ
อืมมันเลิศมาก
บ่ว่าแล้ว
เอออันนี้มันไม่มื่นน่ะเอาค้างแล้วมันก็อยู่เลย
มันแห้งแล้วนั่น สุกี้แห้งนั่นน่ะ เอาไปตากซะก่อน เอาแมงวัน แมงวันเข้าอีกแล้วนั่นน่ะ
กูลูกจะไปออกตู้เย็นว้าย
สุกี้แซ่บมากเลยสุกี้น่ะ
แซ่บเพราะว่าน้ำจิ้มมันอร่อยเลยบางคนอาจบางบางบางร้านมีแต่น้ำแดงๆไหมปลาแดกกินไหม
เออ น้ำมันแดง
น้ำบักทั่วไหมน้ำบักอิหยังกันนะเพิ่นอิหยังบุ
เต้าเจี้ยวติ
นี่เต้าเกี้ยวน่ารักเหมือนว่าสวัสดีจ้าทั้งสองคนน้ำแน่สวัสดีจ้าพี่สาวมามาพี่พี่แพรมากินซุกี้แซ่บคักร้านนี้แซ่บหมดสองถ้วยแล้วอืม
ร้านอยู่ตรงข้ามอิหยังเกาะ ข้างร้านตัดผม อยู่ไสเกาะแม่
สนามกีฬามมส
สนามกีฬามมสนะครับ
อืม
พอดีเข้ามาใน ใน ในสารคามมาตัดผมก็เลยมาพ้อร้านอีแม่พอดี
มันมา เต้าหู้ยี่
แม่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้โห
ที่เปิดร้านสายไม่ได้อะไรเพราะว่าดูคลิปทั้งคืน
อืม แม่นี่ ไม่ไม่เปิดร้านเลยอ่ะ ดูซิป
ดูคลิป
เอาดูคลิป
เพิ่นว่าลงรถมาแม่เอิ้นใส่ว่าหั้นนะครับ
มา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 ปีเต้าหู้ยี่โอปลาเด็กกินเขาเออเต้าหู้ยี่
เต้าหู้ยี้ติ
เออ
บ่จักข้อยบ่แม่นแม่ครัวเนาะ
พี่น้องเมืองมันนี่ผัดกะเพราเครื่องในไก่เอ็นใส่เอ็นไก่
โอ้ จานที่เท่าใดนี่ จานที่เท่าใดนี่
จานที่สองแล้วจานสี่สิบบาท
ป๊าด สี่สิบบาทพี่น้อง
โอ้ยมันมองอื่นหกสิบ
กินสองคนก็บ่เบิดแต่ว่าแม่อสมกินผู้เดียวสามจาน มันจานใหญ่มาก มันไม่ใช่จาน มันเป็นพาข้าว
มันเป็นพาเข้า
พาข้าว พาข้าว
โบกินข้าว
หือ
นี่แหละคันนั้นโบโบโบเป็นคนยังสี่พี่น้อง
ว่าจั่งใด
คันกินข้าวพร้อมเพียงเฮี้ยงหน้าครอบครัวกันโบสิกินข้าวแซ่บ
มีครอบครัวพะนะ ครอบครัวอบอุ่นว่าซั้นเถาะ
อืม
พี่น้อง จนล้นจานเอา
จนล้น
แม่ค้าผัดโพดผัดโพ ต้องมาพิสูจน์พี่น้อง ตรงข้ามสนามกีฬามันสิมีร้านตัดผมแล้วก็ร้าน อาหารตามสั่งอยู่ตรงนี้ มีร้านอั่นขาย อะ อิหยังเกาะ ครัวหยังเกาะแม่
อืม
ครัวป่องแดง
อืม
ชื่อร้านพี่น้องขี่มาเห็นง่ายง่ายอยู่ดอกซ้ายมือ หลังจาก อั่น ไฟแดงมาก็สิเห็นเลย
พี่โบ
ชิดซ้ายแล้วก็เห็นเลยนะครับนี่
พี่โบพี่โบชิมเอ็นไก่ดู
ข้อยไม่ค่อยกินเครื่องใน
เอ็นไก่
ทำไม
เอ็นไก่เนี่ยแซ่บ
จริงเหรอ เอาเจ้าย่ำดู
อืม
ละมุนบ่
ละมุนปากมาก
ป๊าด พี่น้อง อันนี้แม่อสมคนเดียวสามจานเลยนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ <chuckles> อร่อยมากจนได้เบิ้ลนะครับ แล้วนี่ได้มาพ้อ อั่น เจ้าของร้าน เป็น เอฟ ซี สาวน้อยพร้อม
ปันปันลาป่วยติคือติล่า
จักแหล้ว
บ่ได้ล่านะ
มาซ้อมนี่ เพิ่นเว้าหรือหยอกหรือเปล่า แม่นครับ
แม่เอาเอาผัดอ่ากะเพราเอ็นไก่แม่แบบเนี้ยใส่กล่องให้หนูหน่อยกล่องกล่องหนึ่งหนูจะไปฝากอันปันปัน
ป๊าด ฝากปันปันกล่องหนึ่ง
ค่ะ
สรุปมาบ่ปันปันเนี่ย
มาเอาซ้อมใหญ่เนาะ
เอาคือว่าลาเพิ่นคือว่าลาป่วยซั้น
เออป่วยเข้าไปห้องซ่อนเนี่ยกันเลยล่ะ
เออ ๆ ไปเดี๋ยว เอาฝากปันปันกล่องหนึ่งด้วย พอดีเลย
อืมเราจะไปส่งถึงบ้านเลยเพราะว่า
เดี๋ยวซื้อกะเพราไปฝากปันปันเด้อ
ใช่ใช่ใช่
รอกิน
รอกินเด้อปันปันอะไรนะแม่คะเพจ
ได้เลยนะครับ ไม่เผ็ดจั่งใดเนาะ กลาง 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 ๆ ใช่ ๆ ครับ
อืม
เอาล่ำลาก่อนคลิปนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเตรียมของไปฝากปันปันด้วย
จ้ะ ก็
เดินทางกลับไปซ้อมต่อนะครับ